เราชนะจะแจกเงินเพิ่ม 7,000 บาทอีกครั้งเหรอ ล่าสุดคลังเฉลยแล้ว ดูด่วนไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่า ชาวเน็ตแห่แชร์กระหน่ำ เราชนะจะแจกเงินอีกคนละ 7,000 บาท ล่าสุดคลังตอบชัดเจนแล้ว ว่าจะมีโครงการนี้อีกหรือไม่ ตามที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อโซเชียล เรื่องโครงการเราชนะจะแจกเงินเพิ่มอีกคนละ 7,000 บาท ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมไม่เป็นความจริง จากที่มีคลิปวิดีโอส่งต่อข้อมูลว่า โครงการเราชนะจะแจกเงินเพิ่มอีกคนละ 7,000 บาททั่วประเทศ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า ข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริง และข้อความดังกล่าวไม่ได้มาจากหน่วยงานของรัฐ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.mof.go.th หรือโทร 1689 บทสรุปของเรื่องนี้คือ ข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริง และข้อความดังกล่าวไม่ได้มาจากหน่วยงานของรัฐ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ